สวัสดีค่ะ มาพบกับแท็คคอนถมศูนย์ Full Protection Center กันอีกแล้วค่ะ วันนี้พามาส่งงานกับเจ้าคันนี้เลย Geely EX5 ค่ะ คันนี้เข้ามาแล้วกับรถไฟฟ้ายอดฮิตอีกคันหนึ่งของเรา ช่วงนี้กระแสเจ้า Geely ถามมาหลายคันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พามารีวิวคันนี้นิดนึงว่าคันนี้เลือกเข้ารับบริการโปรแกรมอะไรบ้าง คันนี้เลือกแบบ full เลือกปกป้องแบบ Full Protection ค่ะ งานเคลือบพร้อมฟิล์มใสกันรอย โดยลูกค้าเลือกเป็นเคลือบเซรามิก 9H พร้อมติดตั้งฟิล์มใสกันรอยรุ่น Green Series ค่ะ เป็นตู้เกรดเริ่มต้นราคาเบาๆเลยค่ะ จ่ายราคาเดียวได้ทั้ง 2 งานเลย ไม่ว่าจะเป็นงานเคลือบรอบคัน และก็ฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะส่วนหน้าค่ะ มาดูกันชัดๆเลยว่าแนวปะทะส่วนหน้ามีตรงไหนบ้าง จะมีนี่เลยค่ะ ฝากระโปรงหน้า ไฟหน้ากันชนหน้านี่ค่ะ ตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตรงแบบตรงรุ่นตัวนี้ ติดให้ครบทุกชิ้นเลย ยกเว้นชิ้นส่วนของพลาสติกดำนะคะ ซึ่งคันนี้ก็ติด cover แทบจะหมดเลยนะ แล้วก็รอบคันก็จะเป็นการเคลือบเซรามิกความแข็งที่ 9H ค่ะ ด้วยเทคนิคขั้นตอนการขัดเตรียมผิวแบบ PCS นะคะ หรือขัดลบรอยเต็มระบบค่ะ พร้อมรับประกัน 2 ปีเลยกับเจ้าคันนี้นะคะ ดูแลกันยาวๆเลย ไม่ทอดไม่ทิ้งกันแน่นอนค่ะ แล้วก็บริการหลังการขายยืนหนึ่งของเราย้ำกันอยู่เสมอนะคะ 6 เดือนเข้ามารับบริการ service recoat เป็นการขัดใหม่เคลือบซ้ำเคลียร์มลภาวะบนผิวฟิล์มและตัวรถ พร้อมลงน้ำยาเคลือบตัวเดิมให้เลยค่ะ ตอนนี้ผลงานคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงแทดฝากติดตามผลงานของเจ้าคันนี้ด้วย แล้วก็เพื่อนๆชาวนครปฐมหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะ สนใจเข้ารับบริการโปรแกรมไหน สามารถทักสอบถามหรือนำรถเข้ามาประเมินที่ร้าน เพื่อให้ตอบโจทย์กับการใช้งานและงบประมาณของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ